สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคทุกๆท่านค่ะ คลิปนี้นะคะก็มาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีแนวทางของพ่อร้อยเอ็ดมาฝากนะคะ เป็นในส่วนบนอย่างเดียวค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้นะคะเซียนส่องได้นำเสนอดับล่างไปแล้วเนาะคลิปนี้นะคะถึงคิวดับบนแล้วคุณพ่อคุณแม่สิบคู่สิบหางอันตรายนะคะบนอย่างเดียวอย่าเข้าไปหยิบเข้าไปจับเข้าไปแตะเด็ดขาดเพราะว่าตั้งแต่พ่อร้อยเอ็ดเอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี แฟนช่องบุญนำโชคดับบนนะคะหลายต่อหลายงวดคุณพ่อคุณแม่ยังบ่หลุดยังบ่พลาดแม้แต่งวดเดียวงวดเมื่อกี้นะคะสิบเจ็ดมกราคมหกแปดก็เอาอยู่อีกสิบคู่สิบหางนี่ซอยลดต้นทุนใดบ่หน่อยจังใดนะคะผู้ใดเข้ามาแล้วเนาะก่อนที่เฮาสิไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขในคลิปนี้อย่าลืมเด็ดขาดนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนคุณพ่อคุณแม่ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะฝากช่วยกันกดไลค์นะคะช่วยกันกดแชร์ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนซองเนาะเป็นกำลังใจให้บุญนำโชคนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อร้อยเอ็ดนะคะที่ได้เอาแนวทางดีๆมาฝากมาแบ่งปันเฮาแบบฟรีๆค่ะเว้าถึงงวดที่ผ่านมาก่อนละกันนะคะโชว์หลักฐานเก่าก่อนแน่จักหน่อยเดี๋ยวสิหาว่าเซียนซองขี่ตัวสันนี่เออพ่อให้ตัวใดสิบคู่สิบหางนะคะมันเอาอยู่อีหลีบ่ว่าสั่นอยู่ใส่ระบาดนี่ อ่า ว่ามันเปิดไว้แล้ว <laughs> นี่มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะดับบนพ่อร้อยเอ็ดงวดเมื่อกี้นะคะสิบเจ็ดมกราคมหกแปด ให้มากก็มีสามสี่สี่สาม สองห้าห้าสอง หนึ่งหกหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดเก้าเก้าแปด เลขบนออกเจ็ดเก้าเนาะคุณพ่อคุณแม่สิบคู่สิบหางนี่บ่มีเจ็ดเก้าก็แสดงว่าเอาอยู่อีกงวดช่วยลดต้นทุนได้อีกแล้วนะคะยังบ่หลุดยังบ่พลาดถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีสำหรับพ่อร้อยเอ็ดนะคะพร้อมไปคุณพ่อคุณแม่พร้อมจะเบิ่งงวดใหม่ไปพร้อมแล้วใจเย็นๆก่อนก่อนสิไปเบิ่งแนวทางตัวเลขขอฝากสิ่งดีๆก่อนละกันนะคะสำหรับผู้ใดที่กำลังมองหาตัวช่วยดีๆเด้อคุณพ่อคุณแม่คะผู้ใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำผิวหน้ามองคล้ำนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่มีความชุ่มชื้นเซียนซองแนะนำเอาครีมหน้าสวยหน้าใสของเซียนซองนี่ละไปลองใส่เบิงใช้ติดต่อกันอย่างน้อยสองกระปุกขึ้นไปนะคะบอกเลยว่าผลลัพธ์จะเห็นได้ด้วยตัวเองหน้าสิเบิ่งนุ่มขึ้นเด้งขึ้นสว่างกระจ่างใสขึ้นแต่ถ้าอยากให้เพิ่มความมั่นใจ มีหมู่ถามหมู่ทักหมู่ทวงคนข้างๆคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ข้างๆเฮาหะละถามเอ้าเจ้าไปเฮ็ดหยังมาเจ้าคือผู้งามขึ้นแถวว่าซั่นใส่ติดต่อกันเลยคุณพ่อคุณแม่สี่กระปุกนะคะเป็นครีมตัวเดียวนะคะทาแค่ก่อนนอนอย่างเดียวทาหลายเห็นผลไวทาหน่อยเห็นผลคือกันแต่ว่ามันสิช้าแน่บวกเข้าไปหลายๆแต่ว่าก่อนที่จะทาอย่าลืมอย่าลืมเด็ดขาดนะคะล้างหน้าก่อนนะคะน้ำบ่อาบกะซังหูอยู่ว่าอากาศช่วงนี้มันหนาวนะคะแต่ว่าอย่าลืมล้างหน้าก่อนทาครีมนะคะเพราะว่าถ้าบ่ล้างหน้าสิ่งสกปรกที่ค้างอยู่นะคะครีมบ่สามารถเข้าไปในผิวได้เด้อคุณพ่อคุณแม่ฝากเตือนแน่หนาวปานใดกะอดสาล้างหน้าก่อนนะคะค่อยทาน้องเข้าไปเนาะใช้ติดต่อกันไปเลยจุกๆนะคะสี่กระปุกนี้นะคะบอกเลยว่ารับรองว่าหน้าขาวขึ้น สองถึงสี่ ระดับอ่าแล้วแต่ผู้ใดตากแดดหลายก็สิประมาณสองระดับนี่ล่ะขาวขึ้นหั้นนะแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ค่อยออกแดดอยู่แต่ในโฮมแน่นะคะก็สิขาวจูนพูนแห้งขึ้นเออขาวจูนพูนว่าซั่นว่าเออผู้ใดสนใจนะคะเชิญซองลงเบอร์ไว้ตรงนี้ละเป็นเบอร์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรด้วยนะคะสำหรับใครที่มีไลน์เนาะแอดไลน์มาแล้วก็ทิ้งข้อความไว้ด้วยนะคะบ่แม่นว่าแอดมาซื้อเห็นเด้งขึ้นเพิ่มเพื่อนเพิ่มคุณจากหมายเลขโทรศัพท์ว่าซั่นแต่ว่าบ่มีทิ้งข้อความไว้หนูบ่สามารถไปตอบกลับได้ค้นหาเพื่อนจาก ไอ ดี หรือค้นหาเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์ก็ได้แค่กรอกเบอร์นี้ลงไปค่ะ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่ นะคะค้นหาปุ๊บซื้อไลน์สิขึ้นว่าบุญนำโชคสามนะคะบ่ต้องตกใจบ่แม่นหน้าเซียนส่องดอกนะคะเป็นหน้าบุญนำโชคแต่ว่าคนที่ตอบก็คือเซียนส่องเองเนาะทิ้งข้อความไว้ด้วยว่าสนใจครีมนะคะเดี๋ยวหนูจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะอยากให้ทุกท่านทุกคนนะคะเอาไปใส่สิได้สวยได้หล่อไปพร้อมๆกันเนาะฝากไว้ด้วยนะคะโอเคนะคะมาเบิ่งแนวทางตัวเลขกันดีกว่านะคะเลขดับพ่อร้อยเอ็ดนะคะคลิปนี้บนอย่างเดียวนะคะวันนี้นะคะฝากแจ้งคุณพ่อคุณแม่ไว้เลยละกันนะคะหลังจากลงคลิปพ่อร้อยเอ็ดเสร็จเซียนส่องมีแนวทางของพ่อศรีสะเกษต่อเลยนะคะงวดเมื่อกี้เลขวิ่งกับเขานะคะเลขวิ่งเข้าสามงวดติดแล้วนะคะงวดเมื่อกี้พิเศษจับคู่เข้าเจ็ดเก้าตรงๆไม่ต้องกลับพอปล่อยต่องวดมาแล้วคลิปหน้าเดี๋ยวไปเจอกันนะคะคลิปนี้เอาเลขดับไว้ก่อนเนาะแคปไว้ใส่ล่ะพอร้อยเอ็ด <laughs> โอเคนะคะเช็คเบิ่งก่อนเด้อโอเคเลขดับพ่อร้อยเอ็ดค่ะ คลิปนี้นะคะบนอย่างเดียว พอเพิ่นปล่อยทั้งบนทั้งล่างมาเนาะเส้นสองเฮ็ดคลิปแยกให้นะคะเพื่อบ่ให้เป็นการสับสนพอบางท่านบางคนก็เบิ่งคลิปบ่จบจังซี่อาจสิถ้าสมมุติเอาไปมัดรวมใส่กันจังซี่เบิ่งเห็นตารางบัดนี้บ่เห็นบนบัดนี้เบิ่งแต่บนบ่เห็นล่างจังซี่นะอ่าเส้นสองก็เลยถือโอกาสแยกเป็นคลิปแยกให้นะคะเพื่อไม่ให้เกิดการสับสนเนาะ บนอย่างเดียว งวดนี้นะคะประจำงวดวันที่หนึ่งกพหกแปดค่ะใครอยากจดจดตามได้เลยนะคะ ตัวแรกค่ะคุณพ่อคุณแม่ ดับบนงวดนี้นะคะมีเลข สามสี่สี่สาม สองห้าห้าสอง หนึ่งหกหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แล้วก็ แปดเก้าเก้าแปดค่ะ คือมีจะโตคือคือแถนอบาทที่นี่คือมาดับนอบาทนี่พอร้อยเอ็ดก็ได้เฮ้อ ปล่อยออกมาย่ำใดก็มีแต่โตงามๆเอาโลด เอ้ยแต่ว่างามปานใดกะอยากให้ เอฟ ซี นะคะพิจารณาเบิ่งดีๆเนาะเพราะว่าแนวทางดับบนของพ่อร้อยเอ็ดตั้งแต่ให้มานี่ยังบ่หลุดจากงวดเลยนะคะยังไม่หลุดยังไม่พลาดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวิเคราะห์เบิ่งดีๆคุณพ่อคุณแม่งวดนี้นะคะ คิดว่าเซียนส่องคิดว่าน่าจะเอาอยู่อีกงวดนะคะลดต้นทุนได้เนาะลองพิจารณาเบิ่งนะคะ อ่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะ เลขดับพ่อร้อยเอ็ดนะคะบนอย่างเดียวประจำงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะคะเดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกรอบนึงเนาะ สามสี่สี่สาม สองห้าห้าสอง หนึ่งหกหกหนึ่ง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดเก้าเก้าแปดค่ะ สิบคู่สิบหางนี้นะคะดับบนอย่างเดียวนะคะบ่เกี่ยวกับล่างเนาะสำหรับชุดนี้นะคะอย่าสับสนนะคะแคปหน้าจอไว้ถ้าเบิ้งนะคะไว้ถ้าเอาไปลดต้นทุนค่ะคุณพ่อคุณแม่คือเก่าเหมือนเดิมนะคะผู้ใดมักกะ จัดเนาะไผขัดกะผ่านคือเก่าค่ะสำหรับผู้ใดที่บ่มักเลขดับนะคะก็แค่เลื่อนผ่านไปเนาะบ่ต้องเบิ่งก็ได้บ่ต้องใส่ใจก็ได้นะคะเพื่อที่จะบ่ขัดหูขัดตานะคะแต่ถ้าผู้ใดชื่นชอบนะคะก็ลองเอาไปซอยลดต้นทุนนะคะสิบหางนี่อย่าว่าหน่อยเด้อคุณพ่อคุณแม่ลดประหยัดงบได้หลายเพราะแต่ละงวดนะคะพ่อร้อยเอ็ดให้มามีแต่โตงามๆโตคือๆแต่ว่าที่ผ่านมาก็เอาอยู่มาทุกงวดค่ะ ลองพิจารณาดูนะคะ อ้าวแคปหน้าจอไปละบาทนี่สิเอาลงแล้วด้วยบาทนี่ปวดแขนแล้วเซียนส่องก็ได้เอ้ยคือเก่าหั่นล่ะ ยกกระดาษนี่ปวดแขนโหลดเนี่ยขั้นยกแก้วคืออยู่ <laughs> โอเคนะคะชัดเจนแล้วนะคะลองเอาไปพิจารณาดูค่ะ คือจังที่บอกนะคะคลิปถัดไปนะคะอย่าลืมอย่าพลาดนะคะพ่อเอ่อศรีสะเกษเนาะเออหลายแนวทางหลายกระซับสนเส้นซองกระไดพ่อศรีสะเกษนะคะหายต่อหวดมาแล้วนะคะแล้วก็มีแนวทางของเซียนเล็กอุบลนะคะที่น่าจับตามองนะคะก็คือเลขวิ่งนะคะแถบบ่พลาดเลยนะคะสำหรับเซียนเล็กอุบลเนาะหายมาแล้วนะคะแล้วก็มีโอ้ยอีกหลายแนวทางนะคะโอ้ แอบกระซิบบอกนะคะแนวทางของ ผู้ใหญ่ใจดีปทุมธานีงวดนี้มีทีเด็ดว่าสั่นเออผู้ใดรออยู่นะคะฝากติดตามไว้นำนะคะเซียนส่องเสิร์ฟเสิร์ฟมาให้แล้วเอามาฝากให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่ตองงวดเลยจะได้ปล่อยก่อนจะได้เฝ้าไปหยิบไปจับไปหาจับคู่แล้วก็ไปหาจับลอตเตอรี่ไว้จะได้โชคได้หมันไปด้วยกันมาสั่นเด้อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องขอจบไว้แค่นี้เนาะคุณพ่อคุณแม่จังใดก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะที่รับชมรับฟังคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะอาจจะมีรำคาญไปแน่แต่ว่ากับบ่ได้คอมเมนต์มาด่าเซียนส่องนะคะกับบ่เป็นหยังนะคะบางเทื่อเซียนส่องก็เว้าหลายแน่นะคะบางเทื่อก็เว้าหน่อยกะปะปนกันไปเนาะคุณพ่อคุณแม่สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ